วันนี้ผมมาจากช่องเสือสิงห์ชาแนล วันนี้ เรามา พามาเที่ยว ไร่ ร้านกาแฟ ไร่ องุ่นคุณองุ่น วันนี้เรามาพายเรือ อยู่แถว หาดแถว ที่ราช37อ่ะแม่
อันนี้นะครับ ก็มีให้พายเรือนะครับ แล้วก็ อยู่ในซอยหทัยราษฎร์ 37 นะครับ มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะครับ ก็มี นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปวาดรูป
มีวาดรูป มีอะไรอีกครับพี่โย
เล่นทราย มีบ่อทราย วางแล้วไปทางนี้
มีกิจกรรมพายเรือให้เด็กได้พายเรือนะครับ อันนี้พี่โยพายเรือนะครับ แล้วก็จะมีไร่องุ่นนี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ดันข้างหลังดันข้างหลัง เดี๋ยวเรา จะขับเข้าฝั่งแล้วนะ รอบสุดท้าย ป๊าพอได้นะ
ไม่ต้องให้เยอะๆโอ้เขาก็ให้เดือน
ไม้ที่มันมีหลายๆอันอันเดียวอย่าไปเหยียบเดี๋ยว
โอมาเลยครับ
ไป ทำดีๆ
น่ากลัว
อันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ โซนเล่นทรายของเด็กๆนะครับ
วันนี้ เรา พามาเที่ยวแพ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันถ่าย